ไป
เป็นไง
หัวด้วยนะ มันมีรากด้วยไปดูตรงนู้นน่ะ
ไหน
อืมข้างหน้าน่ะเดินไป
อะไรอีกแล้ว
หันหน้ามา จะหาอะไร มาบอกเขาได้ว่าไปหาอะไร
ไปหาต้น
ตอนนั้นมาทางนี้สิ ดังนั้นแม่แกฉีดยาตายหมดแล้ว
เพลงมันทะลุได้ด้วยเหรอแม่ ไม่ค่อยไหนมา
ต้นที่กำลังดีไปดิเดินไปอีก
เนี่ยต้นยาวที่สุด
หาต้นใต้ใบดิ
ต้นที่มีใบมีลำต้นมีราก
อืม
มีอะไรอีก
ไม่รู้
มีรากแก้วรากฝอยอะไรก็ได้ หญ้า
เนี่ย เนี่ยต้นใต้ใบ
ไหนนี่เหรอ
อืม
มันคือต้นอะไร
เอายารากเยอะๆดิถอนดีๆดิ
แบบนี้มันคือต้นอะไร
เนี่ย
ต้น
มีรากเยอะไหม รากน้อยอ่ะ
มันคือรากอะไรเนี่ย
ฮะ
มันคือรากอะไร
ขาดหมด
เอ้ยนี่รากอะไร
เออนั้นก็ได้มั้ง
นี่มันคือรากอะไร
ไม่รู้อ่ะ
หญ้าเหรอนี่คือหญ้าใช่ไหม อีกต้นหนึ่งให้สองต้น
ครูบอกเอาต้นเดียวไม่ใช่เหรอ
สองต้น
อ๋อ
กดเปื่อน
หาต้นอื่น
เมื่อกี้หนูจับได้ต้นไหนมั้ง ควัน
ครูบอกห้ามเลย
นี่ไง ทำโดยกระดาษเอสี่
ใช่
นี่ นี่ได้ไหม
โอ้ย ไม่เคย มันไม่มีรากเลยอันนั้นอ่ะ
มันคือรากอะไร
เขาต้องมีรากฝอยด้วย
อันไหนเลย
อืม มันเหมือนกันอะ
เหมือนกันอาจจะมีนี่แหละเหมือน
แต่ต้นเดียวกัน
นี่คือต้นอะไรอะแม่
อืมมันรากฝอยมีป่ะ
อืม
มีเยอะป่ะ
มีเส้น
อืมอันนี้ก็ได้ป่ะ
เอาไปล้าง
อืม
หญ้ามันคือรากอะไร
รากฝอยรากแก้วคงไม่มี
หญ้ามันคือรากอะไรเนี่ย นี่คือต้นอะไร
อืม นี่ถามเลย
ต้นอะไรอ่ะ มันคือต้นอะไรอ่ะเรามาล้างก่อน ในพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องเอาดอกไปด้วย ดอกไม้มีสี
ดอกอะไรได้
ดอกคุณนายตื่นสาย
โอ้โหมันก็ไม่ดอกไม่ทัน บานเลย
ก็มันอันนั้นคืออะไรสีชมพูอะ
อืมไป
ล้างก่อน